สบายดี พ่อแม่พี่น้องสบายดียามเช้าๆนะ จ่อยยางก่อนเนาะลงยางไหมลูก ลงยางเนาะลงยางเนาะ สบายดีเร็วๆก่อนสบายดีก่อน นะเห็นเอือสบายดี สบายดีเร็วๆ ขี่รถไปบวยพี่น้องเอ้ยมันบ่ยางเลย บักม้าหน่อยนี่ เราเดินลงมา เดินดีๆสิพี่แกมทำไมเดินอย่างนั้น ลงไปก่อนนะ ก็บ่ได้ไกลพี่น้องเอ้ย หน้ากับอัน ฮะอันก็เนาะ ไกลกันเนาะ <coughs> บ่พอรักบ่พอกิโลดอก ทางนี้ก็จะเป็นป่าช้านะ ทางนี้ก็จะเป็นนาเรา เกี่ยวข้าว ย่างให้ก็สิมาเกี่ยว ผู้ เจ๊จอย หนูจอยมาแต่
ยุงกัดนะ
มาพี่ยุงกับ ไผกินหมากกระทินมา <laughs>
อ่า
อืมน้ำหมอกแห้งนะเฮ้ยเออมันถือบอมเฮ้ย มันก็บ่เห็นแต่งหน้าแต่งตาวะ ตัวมันจะเคี้ยวอยู่
ออกจากหนทางสุดา
เข้ามาลูกเข้ามาแพ้พี่ มาไว้มาไว้
จะ
มัดเบิ่งยามแรงนะทั้งนั้นนะก้นจนขอ
จานเอ้ย
เจ้าจ่อยลงหกโมงเช้านาที
มาบัดนี้น้ำน้องกับโบกรีโลให้น้าตัวก็จะบ่มีน้ำ อะไรอยู่เนาะเขากลม มานั่งกับเอื้อยเอา ลง
มือเขาในห้องบ่ได้
ลงนั่งกินเนาะ
ลูกกุญแจไปในห้อง
เนี่ยเฮ้ย
เขาเพิ่มบ่ได้ปลาลูกกุญแจอยู่ในห้อง
เข้าเพื่อนบ่ได้
เอ้ามึงนอนนี่แหละสะ
แล้วลงนอนวัดหมดแล้ว
<laughs>
จะเข้าเพิ่มบ่ได้
นั่งลงมาลานะ
นั่งอยู่นั่งอยู่กับเอื้อยนะ
อืมน้องนั่งด้วยนะ ดูน้องด้วย
เข้ามาเลยแม่ไปอยู่ยังจะปังนะ
อืมใช่ไหม
เข้ามาเทนเทน
ยันรถเข้ามา
มานั่งเล่นกับน้องพี่เร็ว สาวจ่อยลงหกโมงเช้าจะให้วันเท่าไหร่ดี
หกโมงเช้าบ่
เฮ้ยมึงก็ยังหูมึงก็อย่างเด่งๆมาลูกบ่เฮ้ย
โอ้ยชานม
คือว่ามึงบ่ได้มาดำ
เจ้าจ่อย
นั่น
อืม
เจ้าคือฮู้ว่าเพิ่นมีหน้าอยู่นี่
มึงคือหูเฮ้ย
อืมพูดเลย
เอ้า
no no no
เมื่อตอนเฮาชื่อก็ว่าเพิ่นบ่ได้อยู่เนาะ
ก่อนแล้ว
คือฮู้จ้ะ
เออ
ฮอดใช้นาน
ถูกว่า
เกี่ยวแถวทางงานลงก่อนเด้อสิ
เออของแถวน่ะสุกกว่า
ให้มันตังมันสุกไปนำ
คือว่าเพิ่นสิงมไปเกี่ยวของเขาหรือได
ฮะ
ตอนนั้นเราก็ฮู้เฉย
นั่งลงลูก
คือว่าแล้วเราก็ฮู้ว่าตะกี้เป็นหน้าไผเนาะ
อืม
ค่อยว่า
ว้าว
สบายดีพี่น้อง
อืม
เบาๆนะ
คืนนี้คือย่านฝนขนาด
ฮะ
คืนนี้คือย่านฝนขนาด
เอาน้องนั่งน้ำลูก
มันบ่ตก
ฟ้าฮ้อง ฝนห้ามเขา
บ่ตกดอกตอนนี้
บอกมาบอกมาน้ำนี่
เดี๋ยวมานะ
มา อุ่นไปนั่งอยู่พูลูกไปนั่งพู
จะกลับร้านนะ
เพิ่นมาตั้งแต่ตะเวนยังบ่ทันได้ขึ้นซ้ำว่าพี่น้องเอ้ย ยังเปียกอักละ
ไปนั่งอยู่อีกก่อน
มันหมอกเหรอ
เนาะยังมาหมอก
น้องแก๊ปเอาน้องไปนั่งด้วยสิ
มาแล้ว
เปียกอักลากเลย
ไหนออก
เมื่อไรบ่
ดัง
แทนแทนมาแล้ววะ
เพลงดัง
อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
อย่าออกมาลูกอย่าออกมา ให้ถ่ายคลิปก่อนจังขึ้นมา นั่งลงกันแล้วลูกนั่งกับอ้ายนั่นแล้ว เล่นกับอ้ายกับเอื้อนนะ
เป็นยาเป็นยา เออ
จุ่มพอ เฮ้ย ไหนจุ่ม เบาออกเด้อลูกเบาหมวกออก
เป็นอย่างฮะ
มายังแล้วก็ฮู้นะ มันบ่เต็มกำก็จนได้ปรุง
หนักน้ำหมอกค่ะ <laughs> เพราะว่ายังทันละเสด็จน้ำหมอกเลย เฮ้ยเอาเงินจ่ายเงินเมื่อเมื่อคืนนี้ให้ละสาวอยู่
แต่ผู้เดียว
ใช่ <laughs> อีเหนาเอ้ย
แต่ผู้เดียวพี่น้อง ก็ต้องเป็นเงิน
มึงดูหลอกกันเฮือนไว้พากระแจไว้อยู่ในห้อง มีลูกเดียวอีบอกกระแจกันนะ
ตองตัวหุ้ยแม่ตัวต้นหุ้ยนี่ หลอกเพื่อนเราหาบ่ได้เนาะ
ใครจะมี
ตาจะมีหมองนอนลงไปนอนวัด
บ่มีวัดเด็กสิไปนอนใช่บ่เนี่ย
นั่นอยู่วัดแล้ว
กัดบ่มีวัดมึงไปนอนใส่
เออ เขานอนข้างแล้ว อืมน้ำหมอกตบเนี่ย
เอาใส่หมวกนะลูก เอาหมวกใส่หัวก่อน มันลงติ เพาะก็บอกเอาขาหลังกล้องลงมา
มามันครับแต่ของน้อย
คุยได้มันพาโทรศัพท์ขลุ่ม ไปกินมาม่ามาลูกไป ดู อย่าเฮ็ดเอื้อย ก่อน เออถูกเอา นั่งกินที่ละลูก ไปนั่งกินไป
ผู้ยาแล้ว ผู้ยา ผู้ยาผู้ยา
เฮาก็เอา หาคนเนาะนะพี่น้อง เงินบ่หลายเนาะ แถมเงินไปซื้อนมให้ลูกชายนำ สาวจอยน้องโตโน่ว่าเอา ป้าดำน้องแคท บาท เดี๋ยวเตือยว่าซั่นคันลาสิมา เกี่ยวได้ส่ำใดก็เอาเนาะ <coughs> มื้อบ่สิไปเที่ยวนะเฮ้ย มื้อใดสิไปเที่ยวนะ
เอ๊ะ
มื้อใดสิไปเที่ยว
อืมอืม
วันนี้วันที่เท่าไหร่มั้ย
สิบหก
เดี๋ยว
สิบหก
โอ้เปลี่ยนเสื้อตัวนั้นตัวนี้บ่ยอมซักมอนก็ได้ แต่ถอกอันนั้นกลัวมันเหี่ยบ่ละก่อน
อืมไม่ได้ออกบ่
เบิ่ง
อันนี้บ่ ก็เลยนอนอยู่วัด
จะเอื่อย
พันเห็นเลขตัวไหน
จะเอื่อยอยู่ใช่
เออเจ้าจ้อย
หือ
พันเห็นเลขตัวไหน
เดี๋ยวก็
พันดีบ่นอนอยู่วัดนะ
บ่
อันนั้นว่าพันเห็นเลขเห็นเบอร์
อืมเคยผ่าน
มือนี้มือด้วยได้มือนี้วันที่สิบหก
อืมบ่เคยผ่าน
ให้น้องนั่งนะลูกบอกให้น้องนั่ง
ไปใช้อ้ายผู้หนึ่งนะเมื่อบ่
บอกมันเมื่อ
เมื่อค่ะ
มนูหมอนนั่ง
กัน
นั่งดีๆก่อนก่อน ก่อนอย่าดื้อ ลงนั่งสาด บักมดมันไปเกี่ยวหน้า ไพ่เนาะ
มาไทย
<coughs> ปีนี้จักสิได้จักสอบเนาะพี่น้องเนาะ ปีแล้วได้หาสิบสามสอบ บ่มีไผอั่นซื้อข้าวซอยบ่ ขายสอบละห้าร้อย เฮ้ย เลย
อืม
พอได้ขาทึนคืน พอได้ขานมน้องกรหน่อย
ขายหอดขายให้หอดหม่องปั้นแล้วเนาะ
อืม
ปั้นแล้วแล้วก็ขายเลย
จื้อซอยนี่เด้อป้าลุง เอฟ ซี บ่ขายแพงดอก สอบละห้าร้อยหนึ่ง
บ่ขายเป็นกิโล
บ่ขายเป็นกิโล
ขายเป็นโล
แม่น เพราะว่าปีแล้วนี่ ได้ หมื่นกว่าบาทหนึ่งขายข้าว มันบ่พอค่าปุ๋ยค่าน้ำมันพี่น้อง
ลดขึ้น
รูป
รูปไล่เติบ
ปีนี้บ่มีอั่นป้าลุงซอยน้องกรแหน่บ่ เป็นกระสอบแต่พี่น้องเพิ่นก็คักเด้อขายเป็นกระสอบ ให้นี่หากัน เฮ็ดเพิ่มจักให้ก็เฮ้ย สามบ่สิน
หนึ่งสองสามสามให้
อืม
นี่นะให้นี่แล้วก็ให้ตัวเขียวนี่ แล้วก็ให้ตัวพวก
แต่ว่ามันก็งามเนาะเฮ้ยเนาะตอนนี้เนาะ
เอองามตอนแรกว่าบ่งามมันก็งามอยู่
อืม
มันก็ชูงอยู่เลยยามมันก็ก้มเลย
อืม
บ่หึงดอกก็สิได้เกี่ยว แต่ก็สามเทื่อพู้นแหละ สองเทื่อนะตัวนี้น่ะสิสุกพร้อมกับตัวนะ
สอง อืม ถ้าลงมาเกี่ยวพร้อมกันนี่แหละ
มันสิมาลกตกเตะ เฮ็ดเพิ่มสามไร่ก็แม่นว่ามันแปลนหมดก็สิเฮ็ดเพิ่มหมดแล้วแหล้วแถวนี้ อันนี้มันแบบบ่ได้อันบุกเบิกก็แม่นบุกเบิกนี่มันสิได้หลายไร่อยู่แถวนี้เฮ็ดจงคงทางเลยเสียดายอยู่ทางนั้นมันมีตั้ง สามสี่ไร่อยู่เลยเนาะผมเป็นมันติดป่าแล้วมันติดตรง
สามไห่
ทำให้กับร่วมกันนี่แหละไร่นี่นำ
สี่ไห่ตัวนี้ สี่ไห่ตัวนี้
อืมถ้าแม่นบุกเบิกมันก็สิได้ขึ้นไปอีก
อู้ลุงโยน้ำลงมา มันขึ้น
อืมเป็นเปียน้ำหมอก
หนักขนาดเลย หักน้ำ
ไปละพี่น้องจ้า พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะ
ในบ้านแล้ว
แต่ว่า มันงามเด้
เนี่ยมาเป็นแม่บ้านนะครับ
ที่แรกว่ามันสิบ่งาม
ไม่ไม่ได้เกี่ยวนะครับ เจ็บมือครับเกี่ยวไม่ได้